เดี๋ยวล่อผีให้เอาไหม
ระหว่างล่อให้กับโดนมันฆ่าทันที คุณเลือกอะไรครับ
<laughs> โดนมันฆ่าทันที
<laughs> คุณต้องกลัวผีสิ คุณเล่นแบบผีอยู่นะ
ขนาดมึงยังไม่กลัวเลย
<laughs> เจอบ่อยแล้ว
ส่วนปานใช้ความนิ่งเข้าสู้
ใครยังไม่โหลดสารภาพมา
เขา
<laughs>
เอาเงิน
ใครยังไม่ไม่โผล่ cutscene cutscene ใครยังไม่ปิด
ลน
อ๋อมาแล้ว
ลนลน อุ้ย
เพื่อนๆ คือว่า
เรามาทำอะไรที่นี่
ขณะที่เรากำลังทำงานอยู่เราลืมแล็ปท็อปอะ แท็บเล็ตดิ <laughs> กูไปแล้ว เราลืมแท็บเล็ตอะ พาเราไปเอาหน่อยสิ ชั้นสาม
อ่ะ
ไป อ๋อจะว่าไปแล้วนะ เราใช้ตั้งแท็บเล็ตเลยนะ ทำไมพวกแกยังถือเทียนกันอยู่หรอ แล้ว
อ๋อเพิ่มเพิ่มความสว่างเฉยๆไม่มีอะไร
ทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์ล่ะ
ชั้นนี้ปะวะ
ทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์
นั่นดิ นั่นสิ
เรามีตั้งแท็บเล็ต
งงเหมือนกัน เปิดไว้ก่อน
เปิดแล้ว ทุกคนเข้ามาเข้ามา จะได้บิ้วบรรยากาศด้วยกัน ครั้งที่เราออกไปกันทำไม
โอ้ยแรกเลย โดนขังอยู่ข้างนอก
<laughs> ผมจะทำการปิดวิทยุ อะไรนี่ก็ไม่รู้ ไป
อุ๊ย
มันนอนเลย
อุ๊ย
คุณครูก็ปล่อยผมไปสิครับ
เรา acting มากเลย เอออยากปิดประตูให้ผมอีก
เอื้อละลายมือหมอ
ครูเออ
ครูสมรศรีปล่อยผมไปเถอะครับ ผมไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรเนี่ย
ครูสมอนสีกันเหรอ
ใช่แล้วครูสมรศรี
เอ๋ได้ตายแน่
ผม <laughs> ฉัน ฉันจะไปฟ้องพ่อของฉัน ว่าครูสมรศรีมาทำอะไรก็ไม่รู้
ห้องนี้มีอะไรปะ ลืม อุ้ยตายจุดออก ฟาน หันไปแล้วเห็นฟานยืนอยู่บนโต๊ะก็ตกใจ
ฉันจะเอาผมไปเผา
ไปเลยเพื่อน
ได้เลยเพื่อน เก็บไว้หน่อยก็ดีนะ แบบป่านเดินไปเก็บให้หน่อยได้ไหม คือเผื่อเขาตายอ่ะ เผื่อเขาตายมันจะไม่มีป่านสำรองไว้ไง
อยู่ไหนอ่ะอ๋อ
เดินเข้าไปสุดแล้วครับ
อันไหนอะ
มันไม่มีให้กดเหรอ เดินเข้าไปใกล้ๆสิ
อ๋อ
มันมืดเกินไปเหรอ
มันอยู่ชั้น มันอยู่ชั้นหนึ่ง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 มันอยู่กับเขา อ้ายเขากำลังจะตายแล้วเสือ
อือ ฉันกลัว
แล้ว
ฉันกลัวแหละ ป่านระวัง <laughs> ห้องนั้นไม่มียันปะป่านระวังนะ <laughs> ป่านวิ่งมาเลย <laughs> คือแบบกำลังดูอยู่ไงว่ามันจะอยู่ชั้นไหน แต่เราไปชั้นสองกัน ไป
เขาตายชั้นหนึ่ง
อืม แกเกิดชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง
ดูหน้าจอมืด ป่านคู่ป่าน ลงไปข้างล่างเลยก็ได้ป่าน ลงไปชั้นหนึ่งก่อนก็ได้
เดี๋ยวห้องน้ำก่อน
เออ เรามาเผาผมกันก่อนดีกว่า นี่เผาไปแล้วอันนึง ป่านหาก็ได้นะ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งป่านหาเลย
โอเค
เปิดห้องไว้ เปิดห้องที่มัน มียันไว้ <laughs> มาเห่ามาเห่า
A few moments later.
ป่านลาก่อน เอือ หน้าห้อง <laughs> อย่างน้อยเขาก็ได้ขึ้นมาชั้นสองแล้ว สวัสดีเด็กหญิง ไม่เด็กชายย้อย แม้เขาจะไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
เอาล่ะ ถ้าป่านหาชั้นหนึ่งเจอแล้ว เขาเอาของชั้นสองไปเผาได้ เราก็จะจบตานี้แล้ว
เหี้ยแม่งตกใจ ป้าแม่งวิ่งออกมาจากห้องป้า
<laughs> สวัสดีเพื่อน รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณ
ป่านเจอไหม
ประเด็นคือผีมันอยู่
ป่านเจอผมไหม
เขา อุ้ย
ตกใจตัวเอง
อย่าตกใจเขาสิ อย่าตกใจเขาสิ
ตกใจใช่ตกใจกันเองใช่
อย่าตกใจเขาสิ เขาเขินนะ
เห็นผมนางนี่ป้า
ไม่เห็นเลยอ่ะแก
ผมนางหายไปไหนแล้ว
ผมครูสมรสี
เราก็ไม่เห็น
อ๋อ เจอแล้ว เอ๊ะ เราเจอผมครูสมรสีแล้วแก
อ่ะ
ได้เวลาเอาไปเผาแล้ว
อะไรสุดแม่
ได้เลยจ้าฝากฝากดูทางให้หน่อยนะจ๊ะ
เริ่มเลยเผาเลย จ้าไม่มีอะไรจ้า
โอเคจ้า
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
กลัว
โอเคจบ
แล้วบอกเขาจะไม่กรีด
แม่ มันมา มันเอาหนู
มันอยู่ชั้นไหนนะ
อยู่ชั้นหนึ่งครับ
ชั้นแรก
โอเคเสร็จแล้วเขาเผาแล้ว คอนเทนต์จัดเลยตอนนี้
เอ๊
แกมันอยู่หน้าฉัน
ไอ้กูกูสาวบอกว่ามันไม่มา ไม่เดินลงบันไดมาเลย
ทุกคนทุกคนทุกคนหยุด ทุกคนหยุด หยุดนะ ดูนี่ดูนี่ นี่คือ หัวครูที่เราฆ่าได้
โอ้ย โอ้ย
ใช่แล้ว อีนางนี่มันต้อง หยุมหัว
<laughs> เลิศมากค่ะ
โอ้ย นั่นมันลุงยามนี่นะ ลุงยาม ลุงยามคะช่วยหนูด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เอาแม่ทำไมหัวมันยังอยู่บนบ่าล่ะ
<laughs> อันนี้ย้อนอดีตนะจ้า รู้ไหม อันนี้ย้อนอดีต
มึงไปเป็นรปภแบบไหนเนี่ย กุญแจมันต้องอยู่กับมึงไม่ใช่อยู่ที่หัว
เดินไปเดินมา
อยู่ไหน
เดินลงที่เดิม เดินไปเดินมา มันฝากไว้นู่น ฝากไว้นี่ ฝากไว้นั่น
อ๋อ
เบส
อุ้ยตายสุดหล่อ
หัวใจหัว
ทำไมทันหัวไปอย่างนั้นละจ๊ะ
หัวใจวายหรือคอหัก
เออ
ขอร้อง แล้วทำไมปากเป็นอย่างนั้น
นี่น่ากลัว
นึกถึงไอ้นี่ป่านพี่คาน นึกถึงพี่คานเอาไว้ เราจะไม่กลัว
ไม่คานพอเจอแล้วก็วิ่งเข้าใส่เลย
<laughs> ขออะไรครับ
อุ้ยแม่หนูแหลกมาก กูเขาเดินไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งบันไดที่เราขึ้น
แฮะ
แม่วิ่งหาผู้อย่างนั้นเลยเหรอแม่
มาค่ะ รักค่ะ
Oh my god
แม่ผู้เขาเอามาเอาหนู มึงน่ะตัวแม่มึงต้องเข้าไม่ใช่วิ่งหาผู้อย่างนั้น
อะไรนะ
เธอฉันให้หน้าที่ฉันวิ่งหาผู้เถอะยะ ผู้เขาหล่อขนาดนั้น สวัสดีป่าน
แม่แต่พูดหนู
ป่านไปเป็นผู้ตายให้หน่อย เดินนำให้หน่อย
ได้ได้
เดินนำหน่อย
กำลังวิ่งไปจ้ะ
ไปป่าน
เห็นหลัง
ไปป่าน ไปป่าน
えええ。
ป่านไปเป็นผู้ตายให้หน่อย เดินนำให้หน่อย
ได้ได้
เดิน ไปป่าน ป่าน ป่านไปไป เรียกเหมือนโปเกมอนมาก
เขาตุยแล้ว
เมื่อกี้เรียกเหมือนโปเกมอนแล้วหนึ่ง ไปป่าน เรียกป่าน ป่าน ป่านถอย ป่าน มันลง มันมาป่านลงป่านลง
แต่เหมือนผู้เขาจะวิ่งหา
ป่านวิ่งลง
อืม
นี่นี่
มันตามมาไหม บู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 
ได้แล้วจ้ะพวกหล่อน
มันปิดเลยมึง <laughs> กูได้ กูได้ของมาแล้วมันปิดเลยอะ
อ๋อ
ผมตายชะนี
อุ้ยตาย อุ้ยตา ทำไมแกพูดอย่างนั้นน่ะ
แกอกนางสะบึ้มมากแบ่งมาให้ฉันบ้าง
<laughs> กินเยอะๆแทนไหม
หล่อนฉันแบนมากเลย แล้วอกหล่อนมาให้ฉันหน่อย
<laughs> ป่านดู <laughs> ป่านดู ป่าจ้ะอีกห้องหนึ่งไปเรียนคณิตกันเถอะทุกคนป่ะ พร้อมไหมพร้อมเรียนคณิตไหม
ไม่พอ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมมาตอนนี้ รางวัลแหละ ขนมปิ๊บ
ขนมปี๊บ ขนมปี๊บ ไปดูดิ
โอ้ยกดไม่ติด โอ้เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเพื่อนเราได้กุญแจแล้วเรากลับไปหายางมันเถอะ
ทำไงนะ กลับไปสมน้ำหน้ายาม <laughs> ฮ่ากูหากุญแจเจอแล้ว สมน้ำหน้า
มีความสุขมากเลยลงท่อ
เราไปเป็นหนูท่อกันเถอะ
เฮ้ยตกใจหน้าปาน
ได้ยินแต่เสียง
<laughs> ป่าน
หึ อ้าว
ทำไมไฟ
พลอยล่ะ
ไฟยังไม่ลดไฟยังไม่ลดรอก่อน ป่านอยากเห็นผีไหม
ทำไมเขาหน้าดำอ่ะ
อ่ะพลอยมายัง
ไหนอะ
สวยเลยเพิ่มกราฟิกให้ป่าน ให้ป่านเดี๋ยวเราไปกันก่อนได้แต่แป๊บนึง เราก็แค่ต้องไปเปิดวาล์วน้ำ ก็มันก็จะมีอยู่แหละ อือๆแหลกๆชิป มันจะมีในนี้ คือเขามองไม่เห็น นี่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> อันนี้หนึ่งอันปั่นไปเลย โอเคเราเปิดแล้วหนึ่งอันนึงมันมาอีกแล้วบัตร เอ๊ะ
อ้าว
มีตาให้ป่านดูว่ามันเป็นยังไง แต่มองไม่เห็นอะ
อ๋อ
<laughs> มืด มืดเกิน
จริงมืดมาก
เอาล่ะมันก็จะมีท่อให้หลบ ซึ่งต้องปีนบันไดก็หนักเหมือนกัน ชึบตามมาตามมา วิ่ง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 มาเลยวิ่งมาเลย โอ้ป่านขอโทษ
อุ๊ย
<laughs> มันดักเขา <laughs> มันดักอยู่นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูด
ป่านตายไหม มันวิ่งเร็วอยู่แหละ
ตายตาย
เด็กชายป่าน เราต้องไปกัน โอ้ย ป่านขึ้นมา ป่านบายบายป่าน
เขาเห็น Khawfang แล้ว Khawfang มันมา
โอ้ไม่เป็นไรเขาเปิดได้แล้วอันนึง โอ้มันแดกป่านแล้วหน้าตาตาเขาเลย แล้วมันจะมาแดกเขาต่อด้วยโคตรเร็ว ยอมจำนนค่ะกลับไปเกิดใหม่ดีกว่า ปั่นอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะไปดูทางซ้ายมือเรานะ
โอเค
ถ้าเขาตายเดี๋ยวให้ปั่นไปต่อนะ โอเคปั่นเขาเจอว้าวแล้ว ฟิวเรา ชนะแล้ว
เย
เย้้พลอยมาไหมพลอยมานี่ไงพลอยมา โอ้ยเห็นพลอยแล้วดีใจยัง ฉันไม่เจอพลอยตั้งหลายชั่วโมง <laughs> หลายนาที <laughs> พลอยแกเป็นไงบ้าง มาหรือยังจ๊ะ
อีน้ำมืดผู้หายเลยแม่
<coughs> ไม่เป็นไร ฉันจะขึ้นไปข้างบนละ cutscene จะได้เปลี่ยนไปละ ฉันขึ้นละ
แม่ แม่หนูต้องการยาดมแม่
<laughs> เอาของใครไม่รู้
เออ